ขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะ พบกับอัมรากากีเช่นเคยนะเจ้าค่ะ สวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบี มีตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะ สุดท้ายมีอะไรจะแดก น้องทามน้องเหมยก็ไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย บ่มีพระเอกนางเอกซ้ำ แล้วเล่นเองจ้า เล่นเองถ่ายเอง กำลังว่าสิไปตัดฟืนลงเตาพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่ะเจ้าค่ะ นางไปซื้อเบี้ยไม้มาวานนี่กับบ่าวหมี ถ้าเพิ่นมาอยู่ ก็บ่เห็นทันได้มาจักเที่ยอยู่สวยล่ะ ว่าสิพากันไปปลูกอยู่สวนพุ้นล่ะพี่น้อง พี่น้อง เบี้ยไม้นี่เขาเอิ้นว่าเบี้ยไม้อิหยังเจ้าค่ะ นางก็บ่รู้ ที่เขาเจ้าปลูกกันเฮ็ดเป็นโครงนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นโครงสัตว์แล้วให้มันเลื้อยไปตามโตมัน โตโครงสัตว์ไหมพี่น้อง มาดูกันเจ้าค่ะ แต่พี่น้องเบี้ยนี่ล่ะ นี่ เบี้ยละ 5,000 กีบเจ้าค่ะ ตอนแรกเพิ่นว่า 6,000 กีบ <laughs> เนี่ย ส่ำเนี่ยพี่น้อง เบี้ยละ 5,000 กีบ ก็คือว่าเกือบ 20 บาทแหละ เกือบเบี้ยละ 20 บาท เนี่ย ห้างกะรดน้ำ 50 เบี้ยพี่น้อง มาดูดอกบัวสีม่วงของนางนะเจ้าค่ะ เลี้ยงปลานกยูงไว้กินอันยุงเจ้าค่ะ พี่น้อง ต้นนี้นางซื้อมาในบ้านนะพี่น้อง เขาเจ้าขายให้แพงแพง ความว่าอยากได้ของนางนะนางซื้อเจ้าค่ะ บาดเมื่ออันวานนี่ นางไปกับบ่าวหมีผัดว่าเห็นเขาเจ้าขายถืกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยหมากมี่พี่น้อง หรือขนุน พันธุ์มาเลพี่น้อง เนื้อมันจะหนาเขาเจ้าว่า อันนี้ก็จะพันธุ์ธรรมดา อ้า มีหอยขึ้นไปข้างบน หอยอย่างนี้นะ หอยสังนั่นเองพี่น้อง บ่แม่นเลขสิออกหอยบ่เจ้าค่ะพี่น้อง โอ้ ขึ้นไปต้นขนุนเลยพี่น้องเอ๋ย เออ ออกหอยเด้อลูก มาให้โชคให้ลาภ เอาทุนแม่มาให้คืนเด้อ เมื่อวานซื้อเบี้ยใหม่เบิดแล้ว แล้วก็มีต้นไทรพร้อมพี่น้อง บ่มีเพิ่นซื้อมา ที่จะไปปลูกซะบุ หกเหื่อ เปลือกกระต่ายเจ้าค่ะ อันนี้ต้นหมากไผ่พี่น้อง ต้นหมากไผ่ แล้วก็มีต้นอันนั้นพร้อมด้วยพี่น้อง ลิ้นจี่เจ้าค่ะ เป็นของนำเข้าเบิดแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่ไทยพุ้นเจ้าค่ะ อันนี้ก็ลำไย มะม่วง มีอันมีหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง หมากมี่หรือว่าขนุนนี่นะพี่น้อง สายพันธุ์น้ำผึ้ง แล้วก็ต้นมะม่วงด้วยเจ้าค่ะหลายต้นอยู่หัวเนี่ยเอามานี่ ต้นมะม่วง ลำไย อันนี้พี่น้องนี่ต้นอันนี้ที่นางซื้อมา70,000หนึ่ง เนี่ย บัตรที่นางอันเอามาแต่ในบ้านไปซื้อในบ้านมาน่ะแพง จะบ่อยากว่าแห้งเจ้าค่ะอายหน้าอายตาอันนี้ถืออยู่ถือเลยนะก็เลยซื้อมาต้นหนึ่ง ปลูกลงดินนะพี่น้องเนาะ คล้ายๆอยากจะทำกับบ้านสวนนะพี่น้องเนาะ หลายๆคนมาเยี่ยมมายามนางก็สิก็สิสดชื่นมีต้นไม้ร่มส้มชื่นมีต้นไม้ให้ดู อันนี้ก็เป็นอันนี้พี่น้อง หวายนะเจ้าค่ะหวายเจ้าค่ะอันนี้หวายก็เอามาปลูกนะคะ เขาเจ้าขายถือก็เลยเอามาเจ้าค่ะ เนี่ยต้นหวายหวายใหญ่นะพี่น้องที่เขาเจ้าแกงกินนะ มันก็งามอยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ นี่แหละเจ้าค่ะหอยยำย่างก็มีต้นใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นผลงานตัวเองก็ สดชื่นหูสดชื่นตานะเจ้าค่ะ ปลูก ว่าสิปลูกคล้ายๆเห็ดบ้านบ้านสวนนะพี่น้อง มีดอกไม้บ้างแล้วก็มีผลไม้บ้างเงี้ยพี่น้อง ผลไม้ปลูกทุกๆชนิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้นไม้มันก็ซ้ำบ้านสวนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เพราะว่าต้นไม้ก็มี <laughs> ทุกอย่างจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ดูพี่น้อง อยู่หน้าบ้านล่ะ ต้นกุงก็มีนะคะ ต้นกุงก็มี ต้นมะขามป้อมก็มีเจ้าค่ะกำลังออกดอกสินะ ก็ดูสิคะต้นมะขามป้อมนี่แหละค่ะต้นมะขามป้อมเนี่ย มันกำลังออกดอกเดี๋ยวมันก็เป็นหมากให้กินนะคะว่าสตาร์ทถิ่มอยู่มันหก สิปลูกต้น <laughs> ไม้กินหมากแทนเจ้าค่ะ ต้นมะขามป้อมค่ะ ต้นยอ หน้าข้างถนนของนางกับพี่น้อง นางสิปลูกต้นอินทรีหรือว่าต้นหางนกยูงนั่นเองเจ้าค่ะหลายต้น6-7ต้นพอดีพี่น้อง ลงไปพอ นี่แหละหน้าบ้านก็ริมถนนจังสิเลยพี่น้องถนนดินแดงเจ้าค่ะ ก็มีต้นผักขี้เหล็กพี่น้องข้างๆนี่ ก็บริปลูกหรอกพี่น้องต้นผักขี้เหล็กนะเอางานมาเสียบเห็ดหัวเห็ดอย่างแล้วมันก็ขึ้นมันก็ติดเลย นางว่าสิก้นออกอยู่พี่น้องนี่ ก้นง่ายหม่องไปปลูก อีกทางหนึ่ง เพราะว่า อนาคตไม่แน่นะคะนางจะทำถนนเข้าไปหน้าบ้านของนางนี่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ เนาะ บ่ต้องไปทางพูนน้ำฝนตกแล้วก็ยากพี่น้อง ทางกระเปื้อนเจ้าค่ะ นี่แหละริมถนน หน้าบ้านของนางริมถนน อันนี้ก็ตรงข้ามเขาเจ้าก็มีกอไม้กอไผ่เจ้าค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง มาดูต้นมะยม ต้นมะยมปลูกหน้าบ้าน ริมถนน กำลังงามเชียว บ่ได้มาพูนดินมันเนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่ไว นี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้แล้วเจ้าค่ะ หน้าบ้านของนาง นางจะรีวิวให้ดูนะคะ หน้าบ้านของนางอยู่แบบไหนและยังไง บ้านก็บ่เป็นบ้านผู้เดียวแล้วค่ะ บ้านก็บ่าวมีพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เส้นทางเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านของนาง บ้านของแม่ที่นางอยู่นั่นแหละเจ้าค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะมาทางนี้พี่น้อง มาทางนี้ ก็จะเป็นหมู่บ้านไปทางบ้านบ่าวบอยเจ้าค่ะ บ้านนาโมงหรือว่าบ้านสุขของตูนนั่นเองที่นางไปแจกไอติมไอศครีมไปทางนี้แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง หลายคนอยากมาก็จื่อนะคะ หน้าบ้านของนางแล้วเข้าไปก็จะเห็นประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้นางยืนอยู่ถนนเจ้าค่ะ เนี่ย เลี้ยวเข้าไปก็จะเห็นต้นไม้ไปก่อนนะคะ ต้นไม้บังหน้าก่อนเนาะ ก็เห็นพอสลัวสลัวนะคะ ดูวิวนะคะ พี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นผักขี้เหล็กก็หลาย ต้นหว้าก็มีเจ้าค่ะ นี่แหละพี่น้อง นางสิถ่ายเบิ่งนะเจ้าค่ะ หน้าบ้านจะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ กองขยะก็บ่ทันได้มาจูด <laughs> เอามากองไว้หน้าบ้าน ต้องไปถิ่มไว้หลังบ้านสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปจูด นางเฮ็ดผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ขอโทษขออภัยนะเจ้าค่ะ ดูไม่ดีอีกแล้ว กองขยะ บ่แม่นกองขยะพี่น้อง กองไม้ตรงนี้นะ กองไม้ ที่จริงนะเป็นกองไม้ เมื่อก่อนนะหื้อออกจากหัวมันนี่ แล้วก็มากองไม้ไว้นี่ แล้วก็มาจูด แล้วบัดทีนี้ก็เลยถิ่มขยงขยะไว้ แล้วก็ว่าสิจูด บัดนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้จูดเจ้าค่ะ อีกต่อไปนางสิบ่เฮ็ดให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ นางสิเอาไปหม่องใหม่เจ้าค่ะ โอ้ย ข้าจะมาเมาท์มอยอยู่นี่แหละเจ้าค่ะพี่น้อง สิได้พื้นตักต้นอยู่บ่คันนี่นะ นี่แหละค่ะ ถนนหน้าบ้านเจ้าค่ะ หน้าบ้าน เสียงผวดผวดอยู่ ไปดูกันนะคะ เขาเลื่อยไม้หยังเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนทางเขาอีกข้างหนึ่งพี่น้อง มองเข้าไปก็จะเห็นเถียงพี่สาวนั่นเองเจ้าค่ะ กำลังเลื่อยไม้ พื้นลงเตา สวัสดีจ้า สองเฒ่าบังเล่าเอิ้นว่าหยัง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ตัดพื้นลูกสาว
ขอโทษนะเจ้าค่ะ มือไม่ว่างค่ะ เลื่อยไม้เจ้าค่ะ พื้นก็บ่ได้ตัดใกล้ตัดกว้างดอกค่ะพี่น้อง นี่
ตัดแค่เที่ยงแหละ
ปลูกไว้ ต้นขี้เหล็กก็ปลูกไว้
ต้นขี้เหล็กบ่าวหมีที่มาเก็บบ่อยๆนะคะ ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วมันก็บ่ตายยาก แห้งกะโป่งพี่น้อง มันก็สิโป่งออกในต่อมันนี่ มันก็สิโป่งกิ่งมันพี่น้อง นี่ ตัดจนจำเลยค่ะ ตัดไปแล้วนะคะ จ้า ตัดไปแล้วแต่ยังไม่ตายแน่นอนเจ้าค่ะ มันก็สิโป่งกู้ขึ้นมาใหม่พี่น้อง มันก็สิโป่งกู้ขึ้นมาใหม่เจ้าค่ะ เหลือแต่ต้นสูงๆนะพี่น้อง ตัดลงอีกบ่ ตัดปลายเกียนลงเบิดเลยเนาะ นี่ นางจะขึ้นไปพี่น้อง นางจะขึ้นไปตัด ตัดตอนลงมา ตัดครึ่ง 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 แล้วมันก็สิเป็นพุ่มงามพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง หน้าบ้านของนางเจ้าค่ะ เลี้ยวเข้าไปก็จะประมาณนี้นะเจ้าค่ะ มีแต่ต้นเปื่อยต้นกุง เลื่อยพื้นลงเตาพี่น้อง อันนี้พี่สาวของนางพี่น้อง แม่น ที่ตัดนี่ก็มีสายไฟพี่น้อง อย่ามันหักลงทับสายไฟพี่น้อง นี่ เนี่ย สายไฟ สายไฟ
จอกใส่เหง้ามะม่วงพุ้นนะ
นี่
อู้ ตะกี้ก็มะม่วง สายไฟ ลักไฟนะ
เนี่ยค่ะ
ก็ตอดนี่แหละ มันก็บ่มบใหญ่เลยนะ มันก็ใหญ่เลย
หลายคนก็จะถามว่าพี่สาวของอำมาราไม่มีลูกมีเต้าแล้วอยู่สองเฒ่า มีเจ้าค่ะ ลูกสาวสองคนอยู่กรุงเทพฯ บวชชีอีกคนหนึ่งเจ้าค่ะ ซุมื้อนี้นะก็อาศัยแรงผัวแล้วก็แรงเมียซึ่งกันและกันเจ้าค่ะ ลูกเต้าเด้าหอยนะก็ปาถิ่มเบิดแล้ว เว้าแต่อีตนนะสู บ่ได้ปา บ่ได้ปาดอก ไปหาเงินหาทองพี่น้อง
ได้ ส่งเงินส่งคำยังสิว่าปา
ก็ใครกว่าอำมาลาอยู่ดอกพี่น้อง
อหย่างอีกคะ
บ่มีลูกบ่มีผัว
โอ้ ฉันบ่ได้อยากได้
อยู่โตคนเดียว หาใช้แต่หมู่
ฉันไม่เอานะคะ
ใช้บ่ได้แล้วก็ไป
แซ่บ่
เออ
ใช้หมู่บ่ได้ก็
จักหน่อยก็ไปใช้ขุดคุ้มปลูกต้นไม้เพราะว่า
เออ จักหน่อยฉันซื้อมาแล้ว ต้องไปทำให้ฉันนะคะ เออ
เนี่ยเต็งสิปลูกเห็ดส้มอยู่นี่เต็ง
ฉันปลูกหยังแถวนี้มันหก
โอ้ก็อยากก็เดินกันให้มาหา
นิสัยแบ่งนะบอก
ข้างบ้านเลย
ฮะ เธอสิมาซี้ได้ซี้เอาจังใดคะ ฉันยังบ่ได้อนุญาตว่าให้เธอตอนตรงใด
ให้บ่ให้ก็ยากก็หังกันห้องเชิงนี่ให้เด้นี่
เออ พี่น้อง
ก็คูณกันกระปลูกไว้พวกแห้งแดดรับเธอไปจะมาคุดทั้งหมู่ไปก็คูณก็ได้
พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องเพิ่นเถียงเอาเดินเจ้าค่ะ เพิ่นอยากได้ตอนนี้ พี่น้องเพิ่นมาปลูกเถียงไว้
อ้าวก็บ่เห็นว่าหมู่นอนเผาอยู่นะ
ไว้นี่ เพิ่นก็สิเอาตอนนี้แหละพี่น้องตอนนี้แหละค่ะ นี่นะ
ตัวเสียมึงได้ก็นอนเผาแล้วตกอ่ะ
ตอนที่นางเฮ็ดสวนน่ะนางจะเอาตอนพุ่นแหละพี่น้องพู
ป้าอยู่ไก่หมู่แท้
นอยู่ริมป่าพุ่นละค่ะ
ตอนนี้ชวน
อัมราจะไม่เอาตอนเดียวนะคะ เห็นหรือยังคะนางปลูกบ้านตรงนี้นางก็จะเอาตรงนี้อีกเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่สิว่าโลภมากโลภพาเนาะพี่น้อง บ่ตอนใดก็นำกันเจ้าค่ะ ตายไปนางก็ไปนำบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ลูกให้เต้าเด้าดากนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเลี้ยงเอาดอก
ตายไปนำก็ไปบ่ได้ดอกค่ะ
เบื่อยามันตายแล้วก็เอาที่ของมันบัดนี้ เอาสมบัติมันให้มันได้สมบัติไว้ซะก่อน
โอ้ยให้ฉันได้นอนก่อนจักปีจักไหนจังขาฉัน พี่น้องวางแผนแล้วสิขามาลาเจ้าค่ะ
ม่อมยามัน
กาว่า
เออ
บ่
กาว่าหาสมบัติไว้หลายๆบ่
เออม่อมยามันบัดนี้
ได้ยาบัดนี้
โหดร้ายจริงๆทำไมร่อนยิงพระยอง กล้ามามอมยาฉัน อ่ะฉันตายไปพระชาเงินในพวกเธอใส่
เออตีนมือเขาก็มีเนาะ
จ้า เดี๋ยวพี่น้องนะก็เสียอนุญาตขึ้นไป ตัดต้นไม้ลงมาก่อนพี่น้องต้น
ไปแล้วมันบ่ได้ขัดสุด
ขี้เล็กเจ้าค่ะ
มึงแน่บ่แดงนี่
ต้นขี้เล็กบ่โอ้ยขี้เล็กบริการกระเทยนะเจ้าค่ะ
เล็กบ่กันบ่เด็กจ้ะ
มาทางนี้ก็เสียมลาพาจากนะพี่น้องเจ้าค่ะสิขึ้นปีนต้นไม้ตัด ให้ยายลี่เป็นคนหับนะเจ้าค่ะ สบายดีขอกราบสบายดีขอขอบมกขอบใจขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปละ